สวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่าจะพามาทำลาบหมูนะคะ ลาบหมูง่ายๆเนาะ วัตถุดิบเราก็พร้อมแล้วเนาะ หมูสับนะคะ หมูสับ น้ำปลา ชูรส รสดี พริกป่น ข้าวคั่ว มะนาว แล้วก็มีนี่ค่ะ พริกขี้หนูซอย หอมแดงซอย ต้นหอมผักชีซอย ไปค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มทำเลยค่ะ ใส่น้ำลงไป ใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ เนื้อหมูที่เราสับเอาไว้เนาะ <coughs> คั่วเนื้อหมูให้สุก คั่วไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวน้ำหมูจะออกมา เนื้อหมูเราสุกแล้วนะคะ ประมาณนี้เลย เราก็ปิดแก๊สค่ะ จากนั้นเราก็ปรุงเลยค่ะ ใส่รสดีลงไป ชูรส น้ำปลา พริกป่น ข้าวคั่ว มะนาวนะคะ
ผมเป็นคนขี้เกียจนะ ไม่ทำงานประจำ เลยจะอยากจะเรื่อยๆ เราทุกอย่าง มีคนแล้วก็เรียก มันไม่ได้ง่ายๆแทนจะได้พูดมาก
คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็ชิมรสชาติได้เลยค่ะ
ได้เรื่องเอาไป
หอมมากๆเลยทุกคน มากินด้วยกันนะคะ
บางทีจะรับจะนอนเราก็ โอ้ยอยากไปแล้วไป
คุณย่าชิมก่อนเนาะ
อยู่อย่างนี้มา7-8 ปีตั้งแต่มาเรื่องว่า ผมมารู้จัก
ใส่น้ำปลาอีกช้อนหนึ่งค่ะ
ไม่ใช่โลกโซเชียล
แซ่บแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ
แล้วผมมาต้องมาเข้า
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคน มากินด้วยกันนะคะทุกคน กินกับข้าวเหนียว ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ นำเสนอคลิปใหม่ๆค่ะ วันนี้คุณย่าขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดี ร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนค่ะ วันนี้คุณย่าขอตัวจบคลิปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวห้องน้ำบ้างก่อนปวดที่ก่อนไม่ทันแล้ว เดี๋ยว ขออนุญาตห้องน้ำแป๊บนึง มันวิ่ง